แพนด้า เออทำไมแพนด้าไม่นอนเนี่ยลูก ทุกคนนางง่วงนอนนะ แต่ไม่ยอมนอน นอนได้แล้ว ทำไมไม่นอนล่ะครับ น่ะ ทำไมไม่นอนล่ะครับ ง่วงยัง ฮะ เสียงอะไรไม่ได้แหละใครไปใครมาก็แก๊กก็แก๊กไงแพนด้าก็ ไปนอนไปลูกไป ไปนอนนะ ไม่ต้องรอแม่นะ แม่ทำงานก่อนนะ แม่งานยุ่งวันนี้นะ นะ เอ้ยคนเก่งคนเก่งไปไปนอนนะลูกนะไป ไป นอนนะครับ ดูน้องอลิสนอนแล้วนะลูกดูน้องอลิสสิน้องอลิสนอนแล้วนะ น้องอลิสนอนหรือยังคะ น้องอลิสนอนแล้วนะคะ นะลูกนะอ่ะพี่ดาก็นอนได้แล้วเนาะไป อ่ะก็ไปนอนไป นอนนะ นะครับ แพนด้าชอบให้แม่พูดเพราะๆทุกคน ถ้าแม่พูดไม่เพราะแพนด้าเขาก็จะไม่คุยด้วยเลย ใช่ไหมด้า นอนนะลูกนะ